มื้อนี้แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็มาหาคุณยายปันเฮาเด้อค่ะ เอฟ ซี เลขงวดที่แล้วแม่เฮาก็ให้เน้นสามเจ็ดเนาะค่ะเนาะมันก็หลุดบ่เป็นหยังแม่เฮาว่า แต่ว่างวดนี้ว่าอันลูกชายแม่คำนวณให้ตัวเดียวนี่ละ แม่จะให้ตัวเดียวนี่ละ ก็ให้เอาไปลองเบิ่งแม่เฮาว่า บ่ให้หลายตัวดอกงวดนี้ว่าซั่น ผิดถูกก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะเนาะ ต่างมาเยี่ยมมายามแม่เฮาคือฮอดนะจ๊ะ พาเขาไปหาเด้อค่ะมื้อนี้
บ่ได้ฟังว่าซั่น คันบ่ถือก็อย่ามาเสียหลายว่าซั่นก็ซ้ำพอปออีก
ว่าพอ แม่น
มะมันคักอีหลีดิ
อืมโอ้ยมันแล้วเนาะว่าหันเนาะผู้ใดก็สิบ่เค็งใส่นำกันผู้ปานหยัง
เออ
แม่ก็ฝันได้ศีลคักเนาะงวดมื้อนึงเนาะจ้ะเนาะบ่มาจังใดล่ะเนาะ
ติ บ่มาถือบ่ถือก็บ่ว่าแต่ว่าคิดฮอดเนาะแม่เนาะ
เอฟซีก็ถามหาคือเก่าล่ะ
เออ <laughs>
<laughs> ไปหาคุณยายนี่เด้อเลขเข้าบ่เข้าก็บ่เป็นหยังเรื่องธรรมชาติจ้ะผู้ใดก็หลุดเบิดนั่นล่ะงวดนี้แม่เฮา
เออ
รูดเบิดทุกคนเลย มีแต่ใกล้เคียง
หลุดเบิดซุคน เรียกหยังไปออกสามศูนย์เนาะแม่เนาะ
โอ้ย
ไผว่ามันสิมักเนาะ
มีผู้มักอยู่ว่าสามศูนย์มีผู้ถืออยู่จังว่าเว้าอยู่ จังว่าโซกันก็มีพิมพ์นำทางมีผู้ถืออยู่บ่สามศูนย์
แม่นเขียนได้ก็บ่เอาเด้อสามศูนย์
คันบ่มักมันน่ะแม่นอยู่อืม
จ้ะ เนี่ยมันบ่มักเนาะจ้ะเนาะ
อืม
แต่ว่างวดนี้มาถามแม่เฮานี่ล่ะ
บ่ บ่คิดว่ามันสิมาจังซั่นเด้อ
เนาะ สามอยู่เนี่ยแล้วก็บ่เป็นสามเจ็ดเนาะแม่เนาะ
เออ สามมาแล้วยังว่าศูนย์มาจังเดียวโอ้ยตกใจ
คันว่าเจ็ดก็สิยังสิได้ตบมือเนี่ยเนาะแม่เนาะ
อืม
บ้านบ้านนี้งวดนี้แม่เฮาว่าจังได
บ่ได้หลายตัวหรอกได้ซ้ำนี่ละ
ทำนี่บ่แม่
เออ มีเท่านี้ละ อันมักก็ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อก็บ่เป็นหยัง
ครับเพราะว่าก็บ่ซื้อ เพราะว่าแม่เฮาก็ได้มาจังซี่เนาะแม่เนาะ
เออ แมน
นี่ล่ะมีคนมาบอกแม่เฮาว่าซั่น
มีคนมาบอกนั่นล่ะนี่
แม่เฮาว่าอันมีคนมาบอกโตเดียวนี่แม่นบ่แม่เฮา
แมน
จ้ะ บ่ให้หลายตัวงวดนี้แม่เฮาว่า
อ่า ไอตัวเดียวเท่าละ
สองห้าตัวเดียวโคโล
ก็ซื้อกลับเอาเนาะแม่พิมพ์เนาะซื้อกลับเอาเลข
จ้ะ
กลับเอาตัว
สองห้าห้าสองเท่านั้นแหล้ว ก็ได้เงินมาซื้อขนมได้แม่เนาะคันมันถือมาเนาะ
จ้ะเลขตัวเดียวมันซื้อบ่ยากเนาะแม่เฮาเนาะ
แมน
ซื้อบ่ยากดอกจ้ะ แม่นบ่ออกก็บ่เสียใจเลขตัวเดียว บ่แม่นอันเป็นค่าศอกค่าคืบคือไผเลขแม่เฮาก็ได้ พวกเขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
บ่มาก็อดคือฮอดบ่ได้นี่นะ
ช่องพระอุทิศแม่พิมพ์มีโชคกันเด้อจ้ะ
โอ้ยแต่ผู้อยู่พี่ก็คือน้ำอยู่เนาะ <laughs> เรียกว่าถือเห็นหน้าบ่เนาะโหลดเลย
ช่องหนึ่งก็ช่องแม่พิมพ์พารวย
เออ
<laughs> เว้าละเด้อนี่
บ่ เออนั่นล่ะบ่เป็นหยัง
<laughs> จมแล้ว
บ่มาก็บ่ได้ดอกแม่เลขรุดเลขเข้าก็เรื่องธรรมชาติจะคิดฮอดแม่เฮาคือเก่า
พิมพ์งวดนี้ซื้อน้ำแม่เฮานี่ล่ะ
จ้ะ
มันเลขบ่หลายตัว ภูมิเจ้าที่ให้
เอฟ ซี เบิ่งนำกันเด้อค่ะเด้อแม่เฮาให้ตัวเดียวงวดนี้
ซื้อใบโลด
ตัวเดียวโคโลเลยจ้ะ
อืม
สองห้า
ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยแม่พิมพ์ไปเขาเจ้าท่านมาขายไปเหรอเนี่ย
โอ้ยเขาสิบ่อน
แม่นบ่
อัน ลอตเตอรี่ใบละเท่าไหร่ร้อยกว่าคุณบ่
พูดเห็นบ่
แพง
คือว่าใบละแปดสิบบาทนึงเขาโฆษณาในโทรทัศน์
แปดสิบที่เขาแม่นแล้วเขาโคมันมาขายมันบ่แม่นที่ <laughs> มันร้อยสิบคุณบ่สิบคือเศร้า ร้อยสิบคุณตัว
คักแน่เนาะ
ร้อยสิบก็สิได้ซื้อตัวคันมันมัก
แม่นอยู่ใหญ่ก็คือกันนั่นล่ะ แพงก็ซื้อคือเก่าคนมาก
กาการางวัลที่หนึ่งพุ่นเนาะแม่เนาะ
โอ้ย บ่
ก็ว่าให้ได้สำบายแน่จังซี่นะ
เออ
บักเขาเจ้าก็ถือคักแท้พุ่นละ
มันมีแต่อันหมู่เพิ่นถือกเว้ย
คือบ่ฮอดเฮาจักเที่ยเนาะแม่นบ่แม่
แม่น
ยามใดสิไปฮอดคิวเฮาเฮาไปเข้าแถวซ่าพุ่นบ่แม่ คักแน่
นี่ล่ะถือก็สิถืองวดนี่นะแม่เฮานี่
เด้อจ้ะมาหาแม่เฮาก็ให้โชคให้หมานเด้อแม่เด้องวดสิมานี่เนาะแม่บ่เป็นหยังเนาะ
แม่น
เอา
จ้ะเนาะ
เออ
เลขมันก็มีหลุดมีเข้าธรรมดาน่ะล่ะ
มันก็ ช่วง เขาช่วงบ่คือว่าหั่นล่ะ
แต่อาจารย์ใหญ่ๆแท้ๆก็เห็นหลุดเป็นแถวดอกบ่ได้ว่าแต่
อืม
ม้อยของกระเจ้าแห่งยี่สิบโตบ่เห็นเขาจักโตอยู่
อาจารย์
แม่นแม่น แม่น
ว่าแต่ว่าอาจารย์ปั้นดอกอาจารย์ปั้นก็ยังว่าเลขน้อยๆตัวนึง
เออ
ติดอยู่เด้อติดสามอยู่เด้อมื้อนึงอ่ะเด้อ
เออ
สามมาแล้วว่าสิเป็นสามเจ็ดแม่เฮาสามศูนย์
อืม
กันนั่นล่ะเออ
อืมเป็นสามศูนย์เนาะ งวดนี้ก็มากับสองหา
อืม
สองหาตัวเดียวเลยแม่เฮาฝันฝันดีแล้วถ้าอายเฮาก็บอก ใส่กันมาผู้ดีกับสองหานี่ล่ะสองหาตัวเดียวนี่ล่ะเพิ่นว่า
ยายว่า เลขอายเฮากับเลขแม่เฮาตัวเดียวกันจ้ะ
อืมปะทะกันเลยงวดนี้เนาะ
บ่ให้หลายตัวจ้ะ มากระจัดโลดเข่งๆโลด
เอาให้หลายตัวดอกเอาซ้ำนี่ล่ะ
เอาหลุดก็เรื่องธรรมชาติบ่เป็นหยัง
อืม
เอฟ ซี ก็ว่าบ่เป็นหยังดอกไปหาแม่เฮาคือเก่านั่นล่ะคือฮอดเล่า
ถือบ่ถือบ่ว่าดอก
คือฮอดแม่เฮาว่าซั่น ก็ได้มาเห็นกันแน่ๆซั่นกดเข้ามาก็ได้
ผู้เพิ่นเคยเห็นเพิ่นก็อยากเห็นนี่อีแม่ผู้เคยเห็น
ไปตามไปตามกันเฮาบ่ไปตามก็บ่ไปตามไปตามก็สิวางสิโลดไปหาแม่ปันแน่เด้อไปหาแม่กอกแน่เด้อก็จะสิบอก
เออ
นี่ล่ะพระหาอันพ่อ
อยู่เด้อ
เออ
ใหญ่หนุ่มอีสานแน่
หาแน่จ้ะคันบ่ไปก็เจ้าสิเครียดโลด
อืม
ถือบ่ถือบ่เป็นหยังเห็นว่า เด็กเฮาก็ซ้ำนี่เนาะบ่มีผู้ใดดอกฮู้ว่าสิเลขออกตัวใดก็สั่นก็รวย
อืม
ห่วย
เบิดแล้ว
คันฮู้จักว่ามันออกตัวใดก็
ไว้คันหูจักศูนย์คักๆนี่มันบ่ได้อันนี้แล้ว
รวยเบิดบ้านเบิดเมืองแล้วเนาะผู้ใดฝันก็ซื้อเอาเองโลดจังซี่นะ
อืม
สุขให้มานำแม่เฮาเด้อค่ะเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับ